สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldiers รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันปวีณาศรีบัวชุมค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้ร่วมงานวันสถาปนากองทัพภาคที่ 4 ครบรอบปีที่ 48 ค่ะ ที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่ 4 ค่ายวชิราวุธ อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก เป็นประธานเนื่องในวันสถาปนากองทัพภาคที่ 4 ครบรอบปีที่ 48 โดยมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพบก ประกอบด้วยพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้บังคับบัญชาของกองทัพภาคที่ 4 อดีตผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 4 นายอภินันท์เผือกผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช หัวหน้าส่วนราชการภาคส่วนต่างๆ สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่ 4 เข้าร่วมในพิธี กิจกรรมประกอบด้วยพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในค่ายวชิราวุธ พิธีวางพวงมาลา อนุสาวรีย์วีรไทย 2484 วางผ่านพุ่มพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 และพิธีทางศาสนาเพื่อความเป็นสิริมงคล และอุทิศส่วนกุศลให้กับกำลังพลที่ล่วงลับ นอกจากนี้มีพิธีมอบเข็มวชิราวุธานุสรณ์ให้กับข้าราชการทหาร ข้าราชการพลเรือน และบุคคลที่ทำคุณประโยชน์แก่กองทัพภาคที่ 4 สำหรับเข็มวชิราวุธานุสรณ์กองทัพภาคที่ 4 ได้ขอพระบรมราชานุญาตจัดสร้าง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้พระราชทานกำเนิดหน่วยทหารขึ้นในพื้นที่ภาคใต้เป็นครั้งแรก ซึ่งเข็มวชิราวุธานุสรณ์ถือได้ว่าเป็นเครื่องหมายเชิดชูเกียรติอันสูงสุดของกองทัพภาคที่ 4 ทั้งนี้กองทัพภาคที่ 4 ก่อตั้งขึ้นเมื่อ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2518 รับผิดชอบพื้นที่ภาคใต้ทั้งหมด โดยตั้งกองบัญชาการอยู่ที่ค่ายวชิราวุธ ตำบลปากพูน อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช และมีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า อยู่ที่ค่ายสิรินธร ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี เพื่อดูแลความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ ไปต่อกันที่กิจกรรมดีๆ จากกองพลทหารราบที่ 3 ค่ะ ได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติ ปลุกจิตสำนึก รู้คุณแผ่นดิน ให้กับนักเรียนโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ พลตรีนารทิพย์โพยนอก ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 และคณะ ได้พบปะพูดคุยเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมา ในการเข้ามาเรียนที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย พร้อมนำชุดวิทยากรขุนศึก 21 กองพลทหารราบที่ 3 เข้าดำเนินการจัดกิจกรรมเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติ ปลุกจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดิน โดยการบูรณาการร่วมกับวิทยากรชุดขุนศึก 62 กองทัพภาคที่ 2 ในหัวข้อ สร้างคนดีด้วยประวัติศาสตร์ สร้างชาติด้วยอุดมการณ์ในรูปแบบ Active Learning เป็นการบรรยายกึ่งการแสดงประกอบสื่อผสมแสงสีและเสียง ให้น้องๆนักเรียนและคณะครูโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย มีส่วนร่วมในกิจกรรมการแสดงด้วย โดยให้นักเรียนร่วมแสดงประกอบในกิจกรรม 30 คน เป็นการกระตุ้นความสนใจใฝ่รู้ให้กับนักเรียน เพื่อบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ สมัยกรุงสุโขทัยจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ผ่านการจำลองเหตุการณ์สำคัญในอดีต ซึ่งการจัดกิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้าง เพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยและท้องถิ่น โดยจะทำให้นักเรียนคณะครูและประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรม มีจิตสำนึกรักสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีความรักหวงแหนแผ่นดินไทย และมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมืองสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้มีคณะครูและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 1,300 คนค่ะ ไปต่อกันที่กองบังคับการควบคุมสุริโยไทยนะคะ ได้เปิดการอบรมให้ความรู้เรื่องกฎหมาย และการปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดนค่ะ ที่ค่ายกัลยาณิวัฒนาจังหวัดนราธิวาสพลตรีเฉลิมพรขำเขียวผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 ผู้บังคับกองบังคับการควบคุมสุริโยไทย เป็นประธานเปิดการอบรมให้ความรู้เรื่องกฎหมายและการปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดน เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน ให้กับผู้เข้ารับการอบรม จัดจากกำลังพล 4 กองร้อย ชุดควบคุมป้องกันชายแดนรวม 80 นาย โดยมีวิทยากรจากสำนักงานประสานงานชายแดนไทยมาเลเซีย ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 4 ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนราธิวาส ด่านศุลกากรตากใบ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 13 สาขานาราธิวาสเข้าร่วม ซึ่งผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมาน และกระทำให้บุคคลสูญหาย พุทธศักราช 2565 กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการผ่านเข้าออกระหว่างประเทศ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบุกรุกพื้นที่ป่า กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมสินค้าเข้าออกทั้งนี้นะคะเพื่อให้กำลังพลเกิดความเข้าใจในสาระสำคัญ บทลงโทษทางกฎหมายและขอบเขตอำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ และสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชาทุกระดับ ไปต่อกันที่จังหวัดหนองคายค่ะกองบังคับการควบคุมที่ 2 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้จัดกิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมหรือ CSR ในพื้นที่ตำบลศรีกายอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายค่ะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยกองบังคับการควบคุมที่ 2 ได้จัดกิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมหรือ CSR มอบผ้าห่มกันหนาว อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา ข้าวสาร ขนม ไอศครีมและน้ำหวาน ให้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนศรีกายวิทยาคม และเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ มอบเครื่องอุปโภคบริโภค และผ้าห่มกันหนาว ตามโครงการกองทัพบกร่วมใจต้านภัยหนาว ให้กับประชาชน ผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง ในพื้นที่บ้านจอมแจ้ง ตำบลศรีกาย จังหวัดหนองคาย เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ให้กับประชาชนที่จะต้องจัดซื้อเครื่องนุ่งห่มกันหนาว เป็นการแทนความห่วงใยจากกองทัพบก เพราะทุกชีวิตทุกวินาทีมีคุณค่านะคะ โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์จึงได้จัดการฝึกอบรมการช่วยชีวิตให้กับนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 3 ค่ะ เพื่อที่จะได้ใช้เอาไว้เป็นทักษะช่วยเหลือผู้อื่นในสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะ ที่โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ได้จัดการอบรมและให้ความรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยฟื้นคืนชีพ CPR ให้กับนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 3 ที่เข้าพักแรมเพื่อเพิ่มทักษะความชำนาญและขีดความสามารถ ในการช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์วิกฤตต่างๆ ณ ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ฐานแสงเพ็ญจังหวัดน่านโดยทีมเวชกรรมป้องกันได้มีการให้ความรู้การสาธิตในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้ป่วยเจ็บก่อนเคลื่อนย้ายผู้ป่วยส่งสถานพยาบาล การสอนและทบทวนวิธีการปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพด้วยวิธีปั๊มหัวใจหรือ CPR ร่วมกับการใช้อุปกรณ์การช่วยเหลือเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติหรือ AED และการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสนาม เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารได้รับความรู้ มีความชำนาญในการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุจริง และจะได้ช่วยเหลือได้ทันท่วงทีทำให้ผู้บาดเจ็บมีชีวิตรอด ไปต่อกันที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 152 ได้ร่วมกับศูนย์ประสานการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ จัดกิจกรรมมอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษา สานฝัน ปันสุข เสริมปัญญา แก่น้องๆเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ที่โรงเรียนบันนางลูวา ตำบลหน้าถ้ำ อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 52 จัดกำลังพลจิตอาสา ร่วมกับศูนย์ประสานการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ และคณะครูอาจารย์โรงเรียนบันนังลูวา จัดกิจกรรมมอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษา ให้แก่นักเรียนที่ด้อยโอกาสตามโครงการถุงยังชีพเพื่อการศึกษา ให้กับนักเรียนในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาโดยการนำสิ่งของเครื่องใช้และสื่อการเรียนการสอนไปมอบให้กับเด็กนักเรียนในพื้นที่ธุรกันดารที่อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่มีความห่วงใยและส่งต่อโอกาสให้กับเด็กนักเรียนที่อยู่ห่างไกลได้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษานอกจากนี้ยังได้มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่ผ่านการคัดเลือกว่าเป็นบุคคลที่เรียนดีโดยมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กหญิงวีอาร์มดือรามะและพี่น้องอีก 5 คน รวมทั้งได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคพร้อมชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทานให้แก่ครอบครัวดือรามะซึ่งมีความเดือดร้อนทางบ้านฐานะยากจนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้เติบโตเป็นอนาคตของชาติที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคต มาดูกิจกรรมดีๆของกำลังพลจิตอาสาพระราชทานกันบ้างค่ะได้สนับสนุนพระพุทธศาสนาค่ะ กองพันทหารม้าที่ 12 กองพลทหารม้าที่ 1 ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมกับประชาชนในพื้นที่อำเภอ2จังหวัดแพร่ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาดกวาดใบไม้เพื่อเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ทำนุบำรุงศาสนสถานอันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนในพื้นที่และเตรียมพื้นที่สำหรับเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนณ วัดสันปูศรีตำบลหัวเมืองอำเภอ2จังหวัดแพร่ขณะที่หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนโดยกองพันทหารราบหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานสนับสนุนพิธีงานเลื่อนพัดยศถวายแด่พระธรรมวัชรวิสุทธิ์พุทธศาสนกิจจาภรณ์สุนทรศรีลาจานิรัตน์ตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิสสรบวรสังฆารามคามวารีณวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหารแขวงจักรวรรดิเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร คุณผู้ชมคะเป็นเวลาเกือบ 120 ปีแล้วนะคะที่กรมการขนส่งทหารบกได้ถูกก่อตั้งและมีวิวัฒนาการเรื่อยมาค่ะเพื่อที่จะตอบสนองต่อภารกิจของกองทัพบกและประเทศชาติซึ่งวันนี้เป็นวันครบรอบปีที่ 118 โดยมีอดีตเจ้ากรมการขนส่งทหารบกเป็นประธานในงานวันสถาปนาวันนี้ค่ะ พลเอกหม่อมหลวงกิติมาสุขสวัสดิ์อดีตเจ้ากรมการขนส่งทหารบกเป็นประธานเนื่องในวันสถาปนากรมการขนส่งทหารบกครบรอบปีที่ 118 โดยมีอดีตผู้บังคับบัญชาและผู้บังคับบัญชาของกรมการขนส่งทหารบกปัจจุบันเข้าร่วมพิธีสำหรับกรมการขนส่งทหารบกนั้นถือกำเนิดมาในกองทัพไทยเป็นครั้งแรกในนามกรมพาหนะเมื่อ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2448 ซึ่งอยู่ในห้วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเริ่มพัฒนากองทัพไทย ให้เป็นไปตามแบบอย่างของประเทศในภาคพื้นยุโรป และได้มีการเปลี่ยนแปลงและวิวัฒนาการเรื่อยมา จนเมื่อประมาณกลางปีพุทธศักราช 2494 กองทัพบกได้ปรับปรุงการจัดใหม่ โดยพิจารณาเห็นว่า รูปแบบการจัดของกองทัพบกแต่เดิมนั้นยังไม่เหมาะสมกับกาลสมัย จึงได้มีการประชุมแก้ไขปรับปรุงตลอดมา จนกระทั่งพุทธศักราช 2495 ได้ตราพระราชกำหนดจัดวางระเบียบราชการกองทัพบกในกระทรวงกลาโหม พุทธศักราช 2495 และประกาศในราชกิจจานุเบกษา ตั้งแต่ 5 สิงหาคม 2495 ในการปรับปรุงครั้งนี้ กองทัพบกได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรมการขนส่งทหารบก มีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องการขนส่งทางยุทธวิธี และการขนส่งโดยทั่วไปเป็นหลัก ซึ่งนับว่าเป็นภาระอันหนัก กรมการขนส่งทหารบกจึงได้วิวัฒนาการรูปการจัดเรื่อยมา เพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจของกองทัพบกและประเทศชาติ คุณผู้ชมคะแม้ว่าโอกาสจะมีไม่เท่ากัน แต่ความสำเร็จนั้นมีได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของใบแดงเปลี่ยนชีวิต มีเป้าหมาย มีฝัน ใช้โอกาสและความพยายาม จนนำมาซึ่งความสำเร็จในการเข้ารับราชการทหาร ติดตามเรื่องราวจริงของสอรักยูทูบเบอร์ช่องสอรักสร้างแรงบันดาลใจ ในการเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับกองทัพบก ติดตามชมพร้อมกันค่ะ
ผมเชื่อว่าโอกาสของแต่ละคนมีไม่เท่ากัน แต่ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จในเส้นทางที่เราตั้งใจเอาไว้ได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะด้วยปัจจัยอะไรก็ตามที่ส่งผลให้เราไม่สามารถมีโอกาสได้เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะด้วยเรื่องครอบครัว เรื่องฐานะทางสังคม วุฒิการศึกษา ปัจจัยแวดล้อมต่างๆ นานาที่อาจจะเกิดขึ้น และก็แบบอย่างที่เราได้เรียนรู้ ผมเองก็ไม่ได้แตกต่างจากทุกๆคนที่กำลังเผชิญปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่ ถ้ามองย้อนกลับไปเมื่อตอนสมัยเด็ก ถ้าพูดถึงเรื่องการศึกษา ตัวผมเองก็มีโอกาสได้เรียนจบแค่เพียงชั้นม.3 โรงเรียนขยายโอกาสแห่งหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยฐานะทางบ้านครับแล้วก็ต้องออกมาจากโรงเรียนเพื่อช่วยครอบครัวทำงานไม่มีโอกาสได้ศึกษาต่อในชั้นมัธยมปลาย โอกาสทางสังคมก็น้อยมากๆ และโอกาสที่จะได้เรียนรู้ในโลกภายนอกนะเพราะเป็นเด็กบ้านนอกเมื่อเทียบกับสมัยนี้ และก็ได้ไปเจอกับสังคมค่อนข้างที่จะไม่มีใครอยากเจอสักเท่าไหร่ สังคมติดยาเสพติด สังคมเล่นการพนันไม่มีโอกาสแทบจะใส่เสื้อผ้าใหม่ๆ ไม่มีโอกาสที่จะได้อยู่กับครอบครัว เพราะว่าต้องเดินทางไปทำงานต่างถิ่นตลอด ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็อาจจะมีชีวิตแบบเดียวกันกับสิ่งที่ผมกำลังเล่าอยู่ณตอนนี้ แต่สิ่งเดียวที่ผมตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่เด็กๆนั่นคือการสอบเข้าเป็นทหารนั่นเอง แต่จะด้วยไม่มีทิศทางไม่มีคำชี้นำคำแนะแนวทาง จากคนรอบตัวไม่มีใครแนะนำเคยหลงผิดไปติดยาเสพติดเคยเดินทางผิดแต่สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมนั่นก็คือการจับด้ายใบแดงแต่เข้าไปเป็นพลทหารได้รับการฝึกอยู่ที่ค่ายธนรัตน์จังหวัดประจวบได้มีผู้บังคับบัญชาได้อบรมสั่งสอนได้รับการฝึกได้รับการอบรมได้รับการสร้างระเบียบวินัยสร้างความอดทนอดกลั้นทำให้เราเปลี่ยนตัวเองตั้งแต่ตอนเป็นพลทหารและได้มองเห็นนะครับได้มองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ตั้งแต่วันนั้นว่าเราสามารถเติบโตไปในเส้นทางตรงนี้ได้และมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่เราเคยตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่เราเดินออกไปอยู่หน้าชั้นเรียนว่าโตไปผมจะเป็นทหารแม้จะเป็นเพียงแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่เล็กมากๆแต่ก็ยังมีความหวังอยู่ตลอดมีโอกาสได้เรียนต่อกศน.นั่นเองนะครับจนทำให้จบชั้นมัธยมปลายของอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบแล้วผู้บังคับบัญชาก็ได้แนะนำว่าจะต้องไปสอบนะถ้าอยากมีโอกาสก้าวหน้าในทิศทางตรงนี้ผมก็นะมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเดินสายสอบเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้เช่นคนอื่นๆเพื่อที่จะสร้างโอกาสให้กับตัวเองโดยการวิ่งสอบในการวิ่งสอบแต่ละครั้งก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบไม่ได้โรยด้วยเส้นทางที่ดีเจออุปสรรคมากมายในการวิ่งสอบเคยโดนขโมยกระเป๋าสตางค์ในระหว่างเดินทางเคยโดนขโมยกระเป๋าเอกสารระหว่างเดินทางไปสอบเคยไม่มีเงินแม้ที่จะเช่าห้องระหว่างเดินทางไปสอบต้องไปผูกเปลอยู่หน้าค่ายต้องไปอาศัยวัดนอนแต่ผมคิดอย่างเดียวนะครับตอนนั้นก็คือเป้าหมายที่เรามองเห็นอยู่ข้างหน้าถึงแม้เราจะเดินทางสอบมาค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วเป็น10 ครั้งในการเดินทางสอบแล้วความฝันของผมก็เป็นจริงตอนอายุ 29 ปีผมประสบความสำเร็จในการสอบเข้าเป็นข้าราชการในกองพลทหารราบที่ 15 จังหวัดปัตตานีพอมองย้อนกลับไปก็ต้องขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาขอขอบคุณใบแดงขอขอบคุณคนรอบข้างที่มีทั้งซ้ำเติมที่มีทั้งให้กำลังใจและที่ขอบคุณมากๆที่สุดนั่นก็คือตัวเราเองที่มุ่งมั่นที่พยายามพาตัวเองไปในเส้นทางที่เป็นเพียงแค่แสงสว่างเล็กๆที่เราไม่รู้เลยว่าเราจะเดินถึงไปตรงจุดนั้นเมื่อไหร่เราจะเดินไปถึงแสงสว่างที่เพิ่มมากขึ้นเมื่อไหร่แต่ก็ไม่เคยทำให้เราหลุดออกจากเส้นทางแม้จะเดินพลาดบ้างผิดไปบ้างแต่เราก็ยังคงเส้นทางในเป้าหมายของเราอยู่และตอนนี้ผมก็ยังเชื่อว่าโอกาส มันมักจะมาพร้อมกับความพยายามแม้จะต้องพยายามมากกว่าคนอื่นหลายๆเท่าแม้จะต้องเหนื่อยมากกว่าคนอื่นหลายร้อยเท่าเราเลือกที่จะยอมแลกเพื่อเส้นทางความสำเร็จของเราที่เราตั้งเป้าไว้และผมก็ยังเชื่อว่าตราบใดที่ทุกๆคนได้มีโอกาสได้ดูคลิปนี้มีโอกาสมากกว่าคนอื่นๆที่ไม่มีโอกาสได้มาเห็นคลิปนี้และไม่มีโอกาสแม้กระทั่งสื่อที่จะต้องศึกษาเรียนรู้หาแนวทางในเส้นทางความฝันของตัวเองและตราบใดที่เรายังไม่หยุดความพยายามไม่หยุดความมุ่งมั่นในเส้นทางที่เราเลือกเอาไว้จงเชื่อเถอะครับว่า แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จะค่อยๆส่องแสงสว่างเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเรายังไม่หยุดเดิน ถ้าเรายังสร้างศักยภาพ สร้างความสามารถเพิ่มทุกสิ่งทุกอย่างที่เราด้อยเพื่อเดินไปหาแสงสว่างนั้น เพราะฉะนั้นแล้วทำตรงนี้ทำวันนี้ทำให้ดีที่สุด เพราะชีวิตไม่ได้แตกต่างจากหนังเรื่องยาวเรื่องหนึ่ง อย่าตัดสินเพียงฉากบางฉากที่เราเคยล้มเหลว ที่เราเคยผิดพลาดมาตัดสินชีวิตตัวเอง และตัดสินเส้นทางของความฝัน และผมเชื่อว่าทุกคนก็ประสบความสำเร็จแม้โอกาสนั้นจะมีไม่เท่ากัน อย่างที่เช่น ผมทำได้คุณก็ทำได้ ผมสอรักครับ
มาถึงช่วงวันนี้ในอดีตแล้วนะคะ 7 กุมภาพันธ์ ร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับ We Are Soldiers ค่ะ วันนี้ในอดีต 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2505 หรือคริสตศักราช 1962 จากโครงการเมอร์คิวรี จอห์น เกลน นักบินอวกาศสหรัฐ โคจรรอบโลกด้วยยาน Friendship 7 จำนวน 3 รอบ ในเวลา 4 ชั่วโมง 55 นาที นับเป็นนักบินอวกาศคนแรกของสหรัฐอเมริกาที่เดินทางขึ้นสู่อวกาศ วันนี้ในอดีต 7 กุมภาพันธ์ 2500 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธาน เปิดเขื่อนเจ้าพระยา ซึ่งเป็นเขื่อนทดน้ำขนาดใหญ่แห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่บริเวณคุ้งบางกระเบียน ตำบลบางหลวง อำเภอสัพพยา จังหวัดชัยนาท วันนี้ในอดีต 7 กุมภาพันธ์ 2513 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานสิ่งของพ่อพันธุ์ไก่สุกร และส่งเยี่ยมค่ายเชียงคำและบ้านใหม่ร่มเย็น ซึ่งเป็นที่อยู่ของชาวเขาอพยพอำเภอเชียงคำจังหวัดเชียงราย หมดเวลา We Are Soldiers วันนี้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ช่วงต่อไปชมข่าวในพระราชสำนัก วันนี้ดิฉันปวีณาศรีบัวชุม และทีมงาน We Are Soldiers ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ